อุ๊ย เดี๋ยวก็ได้กิน โอ้ย นั่งดีๆ ก่อนเด้ เอานั่งดีๆ สมาชิกใหม่พี่น้องเอ้ย กิน เอากิน
Il faut que t'appuies, hein.
กินเข้าไป อุ้ยอุ้ย
Sinon, ça sort pas.
สมาชิกใหม่ผู้ใดบุนี่ เอามันไปใส่ใน เอาใส่ในฮังโน เอาใส่ในตะข่ายหั่นนะ บาดนี้เราเอาไปถิ่มขยะ ลูกสาว Sao Tum เลยได้ยินเสียงฮ้องแมว แมว แมว แมวอยู่ เบิดคืนตำบักเหิง ก็เลยย่างไปเบิ่งขยะ ว่าแถวนั้น โลดไปพ้อแมวตัวนี้อยู่ในลังในกล่อง น้ำก็บ่มีกิน ข้าวก็บ่มีกิน ถ่าอยู่ประมาณ 15 นาที บ่เห็นไผมาฮับเอาเธอ มันก็ 3 ทุ่มแล้วเนาะ ก็เลยพามาบ้าน พามาบ้านก็บ่ทันได้พาไปหา บ่ทันพาไปหาฮอดมดฮอดหมอเด้พี่น้อง บ้านนี้เธอก็สิแม่นแมวเฒ่าแน่แล้วล่ะ เบิ่งทรง เธอก็บ่ค่อยเล่นนำคน แต่ว่าเธอคือลายเสือนี่แหมพี่น้อง โอ้ย กิน เธอคือเสือนี่ ลายเธอ แต่ว่าตาเธอก็สวยๆ เนาะ Sao Tum ก็พยายามสิเล่นนำเธอ ให้เธอคุ้นชินเนาะ อาจสิเอาเลี้ยงไว้ก็บ่จักว่าสิโตนซาดเธอ เพราะว่าเธอกิน โอ้ย ยับออกไปแน่ อย่ามาใกล้หลาย สิให้กินอยู่ แมวเบงกอลว่าซั่นเขาว่า ลายคือเสือปลานี่ล่ะพี่น้อง แมวจักชื่อว่าหยังบ่ทันได้สออยู่ ว่าสิให้มันชื่อว่าบักเสือ มันสิชื่อบ่ล่ะ บ่ฮู้ซ้ำเด้ว่าเธอเป็นตัวเถิก ตัวแม่ เอา อย่ากินกระดาษไหมล่ะ พี่น้อง เธอหิว เธออยาก เอาอ้าปาก ยกขาขึ้นติล่ะ กินเบิดซองพุ้นบ่ กินหลายแท้มันสิอ้วนเด้ กินหลายให้อ้วน กินน้อยจ่อยลง ยับไปพุ้นแน่ อย่าเข้ามาใกล้หลาย มันจ่อกูเจ็บแขน มาพี้ไว้ เอา สิบีบให้จักหน่อยเนี่ย แมวจ๋า นี่แมว แมวน้องพิมพ์ มันไปเก็บมาจากขยะพี่น้อง เธอก็ไปหาเก็บลูกนกลูกแมวลูกอิหยังแล้วมาเลี้ยงเนาะ จักหน่อยก็ไปเอาเก็บฮอดลูกเม่นผู้ใดมาเลี้ยง เห็บย่างเฮือนเต็มเฮือนอยู่ เบิ่งเธอแกว่งหาง เธอมีความสุข เธอได้กินเหยื่อเนาะ แต่ว่าบ่รู้จักชื่อเธอดอก สร้อยก็บ่มี ที่สำคัญคือเขาเอาใส่เธอใส่อันฮังมันน่ะนะ เขาเอิ้นว่าหยัง เข่งมันน่ะนะ ตะกร้ามันน่ะนะ แล้วก็เอาไปวางไว้ขยะเนาะ ฮ้องกากกากอยู่ ฮ้องแมวแมวอยู่ ลูกสาว Sao Tum ก็เลยไปเอาเธอมา เอาเธอมาปรนนิบัติพัดวี เอาแนวกินให้เธอกิน เธอก็บ่คุ้นคน คือแม่นเธอย้าน คือแม่นเขาจั่งใด แต่ว่าบ่มีหม่องบาดเจ็บเด้พี่น้อง บ่ได้เจ็บได้ปวดบ่อนใด เพียงแต่ว่าเธอบ่ให้บายให้จับ สิแม่นเฒ่าแน่แล้วล่ะเบิ่งทรง ตาเธอเห็นบ่ ตาเธอ เอา กินอาหารซอง แต่ว่าอาหารเม็ดเธอบ่ค่อยกินปานใด อย่าสะยำกระดาษติละ มันสิติดท้องติดคอ สิบ่ได้เลี้ยงแมวซะติบาด ไหนดูหน้าสิ เอาหน้ามาเบิ่งกันนะ ยกขึ้นกันนะขาน่ะ สวัสดีค่ะกันนะ บ่ซั้นบ่ให้กินเด้ จักแม่นตัวเถิกหรือตัวแม่ บ่เห็นอวัยวะเพศเธอดอกพี่น้อง อยากกินต้องถอยไปอีก ถอยไปก่อน ถอยไป แมวฝรั่งเว้าลาวฮู้เรื่องบ่บุนี่ ถอยไปพุ้น คันซั้นบ่ให้กิน เอา เดี๋ยวก่อนดิ บีบก่อนได้ไหมล่ะ มันบ่ทันออกมา เอาอันนี้ เอาอันนี้ ฟังเสียงยาว <laughs> ยาวยาวยาว แล้วก็ยาวยาวยาว เอายกขาขึ้น เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตาม ตาม เอา เอา ยกขาขึ้นลูก ยกขาขึ้น ไม่งั้นไม่ให้กินนะ น่ะ น่ะ จะมานั่งขามาม่าแล้ว น้องพิมพ์อยู่ไหน เอาพี่พิมพ์มาดิ พี่พิมพ์อยู่ไหนวะ พี่พิมพ์ ถอยไปก่อน เอาพี่พิมพ์อยู่ไหน อุ้ย อุ้ย ย่อยแล้ว ย่อย เลีย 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 เออ ฟังลาวฮู้เรื่องอยู่เว้ยพี่น้อง บอกว่าให้เลียก็เลีย นี่ เลีย เลีย <laughs> เอาเลีย ถอยไปอีกจักหน่อยนะ มันใกล้แม่โพด ถอยไปพุ้น ถอยไปอีกจักหน่อย กู แขนกูมันกะซิดลำตัวกูโพดเนาะ กะถอยไปพุ้นอีกจักหน่อย กะยังว่าบ่ฮู้เรื่อง ตบบ้องแต้เด้ กินเบิดซองนี่ หนีไปหาเล่นเดินวัดนี่ เหี่ยพื้นลงพื้นพี้กะปานนี้ เอาเลียเอา นี่ เลีย พี้อยู่พี้ เออ เอา กิน ซื่อหยังล่ะพิมพ์
Je sais pas.
ให้มันซื่อบักเสือ เสือซื่อบักติ๊ก บักติ๊กเกอร์ บักไทเกอร์ ไทเกอร์วูด
C'est un petit tiger, hein.
ไทเกอร์เด้อ ซื่อบักเสือ ซื่อฝรั่งซื่อว่าไทเกอร์ ซื่อไทยซื่อว่าเสือเด้อ เบิ่งพุ้น เบิ่งตาเพิ่นพุ้น ไหนดูสิ มาม่าดูตาดิลูก
Il est beau, hein.
ไหนดูตาดิ เอาตามาเปลี่ยนกันกับยาย เอาตามาเปลี่ยนกันกับแม่ติละมา เอา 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 เลีย โอ้ย สมาชิกใหม่พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าเธอก็สิเฒ่าแหน่จักหน่อยเนาะ บ่เต้นก็ลอยอกก็แลแหย่ปานใด เอิ้นวอนวอนย่างหนีเซย ปะทาเอาซองนี่มา มาเลียแลบๆ แมวตัวนี้มักกิน เดี๋ยวมื้อรุ่นกูสิเฮ็ดลาบให้มึงกิน เดี๋ยวมึงจะลืมอาหารซอง
Oups, c'est pas tombé.
ไหนเลียเอาไว้ไว้ เลีย เลียเดี๋ยวนี้ เลีย สันดานแมวเลีย เออ บ่เลียบ่ให้กินในมื้อรุ่น เลียเกลี้ยงๆ ร้อนๆ เออ ไปถอยหลังไปอีกพุ้น เอากินเข้าไป เอากินเข้าไป กินให้มันใหญ่ โอ้ย อย่ากินซองไว้ล่ะ แซ่บบ่ เอา เอา อ้าปาก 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 โอ้ย แต่เขาหีดซองว่าเขาเอาหยังให้มันกินนะ บาดนี้ฮู้ล่ะ ว่าให้มันกินซองอันนี้ เอา กินเข้าไป โอ้ย พี้ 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 อยู่เทิงๆ พี้เลียนี่มันยัง เอ้ยเนาะกินเข้าไปเอาเบิดเกลี้ยงแอดแสดบาโบ โบเบแล้วค่ะโบเบเอาเลียเลียนี่เด่นโอ้สองตอนบางไงเอาเลียนี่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 
Il va par terre encore.
กินเข้าไปพี่ไป เออเลียเลียเลียนั่นแหละเก่งมาก รู้จักหอดเลียได้พี่น้อง แซ่บบ่ เอานี่นิดนึง โอ้ยอิ่มแล้วเจ้าจะนอนที่ตรงนี้นี่นี่นี่ นี่เดเลียสักก่อนนี่นี่นี่ โอ้ลิ้นสากขนาดเลย ลิ้นว่ามันลิ้นงัวไหมพี่น้องเลียเฮาหยากากสาก หมดแล้วโบเบลูกหมดแล้วโบเบค่ะเอามือมาสิ เอามือมา เอ้ายังนำมาเลียอีกอยู่สมามากเลียกูสิเทใส่ลังมองให้มันเลียซ้ำใส่ได้ล่ะ <laughs> สิเทซ่องขนมใส่ลังมองให้เธอเลียโอ้ยเธอสิบ่เลีย อีปิแม่ซะวะ เอาเบิดแล้วเกลี้ยงแอดแซดแล้ว ลิ้นซักสากไหนดูสิเอามือมาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะไหน เริ่มสิชินแล้วบางหนึ่งหันย่างหนี Sao Tum ไหม บ้านนี้มาเลียหอดมือมือเป่ายังกับมาเลียอยู่เอาสวัสดีค่ะก่อนสิ มาเร็วๆแมวจ้า แมวจ้าไหนดูดิดูดิ โอ้ยแมวเสือได้พี่น้องนี่ มันซื้อบักไทเกอร์วูดได้นี่นะ
Si tu veux vraiment, c'est derrière les fesses aussi, vers la queue, il aime bien.
ซื้อบักเสือ ไหนดูสิมาดูที่ก้นน่ะเขาว่ามันมาก้นมาสันมาเบิ่งกันนะ
Si tu fais derrière, vraiment, il faut que tu ailles derrière.
ดิ้งดิ้งดิ้งเอาสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาม่าก่อน เพราะก็สิพ้อกันเทื่อแรกได้นี่พี่น้องเธอบ่ให้บายเธอปานใด สิว่าเธอถือตีมากกับบ่แม่นนะเธอบ่มีบาดมีแผล แต่ว่าสิแม่นบ่ คุ้นคน
Il est propre, hein.
แต่ว่าอั่นยามเฮาดูดฝุ่นเธอก็หนีไปหลีของเธออยู่แต่ ว่า
Regarde, gratte derrière la queue.
เธอพยายามเธอไว้
Attends, vraiment derrière.
มินี่มันไม่มาใกล้ๆมาม่าเลยนี่ลูก
Tiens.
หางแกงวืดวืดอยู่เด้แต่ว่าคันเธอบ่ให้บายเธอนะ เธอบ่มานั่งตักแหม สมาชิกใหม่
Oh, Poppy.
มาให้จับสิจับดิ จับ
Vas-y, gratte derrière.
โอ้
En haut, en haut, voilà, là, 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 ici.
ยโอ้ยนี่ ไงนี่ไง โอ้ ยลายเสือ
Ah, là, il voilà, ça, quand il monte comme ça, c'est qu'il aime bien.
ลายเสือเนี่ยดูดิ แต่ว่าขนบ่ทันโลนโอ้โลนแน่อยู่ โอ้มันคือเสือคักเถอะล่ะเฮ้ยพี่น้องเมืองไล่เธอเนี่ย
Mhm.
ว่าเป็นเสือลายพาดก่อนไหมบอกมันเสือดาวบอกมันเสือหยังหึ แม่เสือสาวโอ้ยโลนอยู่พี่น้องขน โลน กินหอดเสียกวะเนี่ย แล้วจะกินไปทั่วเลยไหมล่ะมันสิเจ็บท้อง ไหนดูหน้าสิโอ้ยขี้ละเงีย ไหนมาดูหน้าสิลูกไหนไหนดูหน้าดิมามาดูหน้าดินี่ไงหล่อเปล่าหล่อเปล่าเดี๋ยวจะหัดให้เดินสองขาเอาเสื้อมาใส่ เอาเสื้อมาใส่อู้ยสุดหล่อ แมวสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ภายในบ้าน เหมือนกับเสือเลยพี่น้อง
Mhm.
คือหลายคือเสือไอเสือสาว จักตัวผู้หรือตัวแม่เดี๋ยวสิเบิ่งอยู่ว่ามันตัว
Et je regarde pas Zizi.
ขนเธอก็โลน
Ou alors ils ont coupé.
บ่มีไข่หำเขาเอาไปผ่าตัดแล้ววะสาวตุ่มค้ำเบิ่งด่างมันก็บ่เห็นหำเห็นอีปีก็บ่เห็น
Il y a des nénés.
นี่ๆแล้วกักซองมันอุ๊ย
Non, et on va pas te mordre.
ผู้ชายมันก็มีหำมีนมคือกันแต่ว่าเธอบ่มีไข่กระโปกแม่พี่น้องแต่ว่าอีปีก็บ่เห็นนะสิแม่นเขาเอาเธอไปปาดออกแล้วละมั้งแต่ว่าบ่เข้าใจเป็นหยังคือมาถิ่มขยะซั่นเด้
Peut-être qu'ils voulaient juste plus, hein, je sais pas. Je vais aller demain.
ราคาแพงเธอได้เข้าว่า 3,000 แฟงพุ่นได้นี่ราคาเป็นแสนพุ่นได้พี่น้อง
C'est ça que je comprends pas.
เอามาถิ่มเซ้ยเบิ่งนะเธอเลียทำความสะอาดเธอแมวแมวลายเสือคันเลี้ยงไว้ก็สิเป็นภาระเนาะยามเฮาไปหันมานี่ไผสิดูแลเธอเอาไปจ้างเขาเลี้ยงก็แพงต้องฉีดวัคซีนอีกด้วยนะคันบ่ซั่นเขาก็บ่รับคันอยู่เรือนก็สิขี้สิตดก็สิเหม็นได้บัดนี้สิเหม็นขี้เหม็นเยี่ยวเธอหั้นนะอุ้ยจะแม่นยากเนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้เลียมือแลบๆอยู่พี่น้องแมวแมวแมวน่ะรู้จักได้เจ้าของชื่อแมวเนาะ
C'est que ça coûte cher.